แล้ว Merry Christmas neighbor ของขวัญจ้า
Oh my God
ของขวัญ
ของขวัญมาจากเพื่อนบ้า
Thank you.
น
Merry Christmas.
Thank you เด้อ สวยๆ งามๆ เข้าไปเลยคุณ
Merry Christmas, Merry Christmas.
So pretty.
โอ้ฮักกะด่วนเด้บ่เอาเลยคุณนะอาหารคริสต์มาสเด้อนี่เด้อ
Neighbor. Yeah, good neighbor.
เพื่อนบ้านบางดูเพิ่นจัด
อืม
หลากหลายอาหารมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวคริสต์มาสดินเนอร์นำกัน
อืม
อาหารหลายหลายๆโอ้ในกระพัก
ตัวเจ้ามักลงไปสมุกนอกขึ้น
อันนี้อีหยังอ่ะซีฟู้ดเนาะนี่เนาะแปดตัวอันนี้ซีฟู้ดเบิ่งทายเพิ่งก่อนแฮมเพิ่นอีกบาทหนึงพุ่นน่ะก่อนแฮมก็เบิดก่อนเลยพี่น้องอ่ะอันนี้
อืม
โอ้อันนี้ของมักนี่นะพันพันพันพี่น้องมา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 จะน่าแซ่บขนาด
พี่น้อง ยอนี่ยอกิน
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนี่ยนะ
อ่า chicken มีไก่ไก่บ่รู้
อันนี้กับอาหารแปลกๆเดี๋ยวเสียเอาภาพคักๆชัดๆให้พี่น้องได้เบิ่งมึงดูนี่อาหารมันนี่จักเอิ้นว่าหยังแหละเนาะก็ bacon wrap อันก้อนอุ้มๆอยู่นะ
พัน
อันนั้น roll
Roll โอ้เพิ่นเอิ้นว่า roll
Roll tender roll
เออ tender roll เด้อพี่น้องเด้อเป็น tender roll ว่าซั่นมื้อนี้ฝรั่งแหน่จักหน่อยเด้อออกฝรั่งจักหน่อยพี่น้อง
Baby, can you put
นี่ก็อีกผ้าหนึ่งพี่น้องทั้งนี้เริ่มพันเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่สะก่อนพันเอามาพันพันพันพี่น้องอือหือพุ่นนะพุ่นนะอื้อหือหมักแบบได้หมักเออหมักก่อนใหญ่ก่อนหน่อยพุ่นพันใส่รสจ้ำเลยโอ้นะเป็นแต่น่ะแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
ตัวน้ำเจลซอสเพิ่นก็เป็นแต่แซ่บเนาะอื้อหือ
อ่ะเธอใส่เลยใส่แก้ว
ไปกินข้าวคริสต์มาสกับ neighbor เด้อมื้อนี้เด้อมีหยังเนี่ยอาหารเฮาพี่นาพี่น้อง อันนี้ฝรั่งจังหน่อยเด้อพี่น้องหลายหลายรวมมิตรเลยนี่ อันนี้สิขอลงมือตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมากหลายเนี่ยพันมีหยังในพักเฮาเนาะก็ซ้ำนี่ล่ะยามหนาวเนาะนี่นะใบคะน้าดอกเออบ่แม่นผักกาดใดใบผักกาดหน้าก็หอมป้อมตัวนี้ล่ะพี่น้องยำยำแรงยำแรงแหล่งสวนแล้วพี่น้องเออตัวของหมักเด้อพี่น้อง ด่วนเลย
ของมักใหญ่หน่อยนึง
Yeah, good neighbor.
สุดยอดแล้วพี่น้อง <coughs> ของหมัก เรื่องพันธุ์เนี่ยป้าเจ้า บ่ให้บอก
เออ
สุดแซ่บเลยพี่น้องสุดแซ่บมามาแซ่บแซ่บน้องกันพี่น้องมาผ้าขาวใหญ่ใหญ่เลยมั้งตรงนี้นะ สองผ้าพุ่นทั้งพุ่นกับไฟใต้ทั้งเหนือไฟยิ่งหมักพัน มาพี่น้องมา เอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อมื้อนี้เด้อพอกันที่ไสอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย